สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ idolmase Yoroshiku ขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งเม็ดถั่วมาให้เอ็มนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Apink นะคะ ที่เอ็มแบบได้พูดกันไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยมี fan meeting Apink เราก็จะมีรูปนะคะจากผู้ท่านผู้ชมทางบ้านนะ <laughs> ชื่อพี่จ๋านะคะ หรือว่าพี่จากโกะนะคะ ถ้าเกิดใน ติดตามใน Twitter นะคะ ชื่อ jangjako นะคะ J A N G J A K O นะคะ ก็ติดตามได้ ถ้าใครแบบชอบคาราแล้วก็ชอบ Apink นะคะ พี่จ๋าเขาก็จะเป็นคนที่อัปเดตตลอดเวลาค่ะ มีรูปมีรูปภาพน่ารักน่ารักเยอะแยะนะคะ ก็พี่จ๋ารายงานตัวไหนค่ะ อยู่ตรงไหนคะ พิมพ์ขึ้นมาให้มันเด้งขึ้นมานิดนึง ตอนนี้พี่จ๋าแบบ กำลังยุ่งๆนิดนึงค่ะ คิคิคิอ่า เจอแล้ว ตอนนี้ค่ะทุกคนคะ คือด้วยความที่ Apink มาพักที่เมืองไทยค่ะ แน่นอนค่ะว่า เอ่อ ใครที่เป็นแฟนคลับตัวจริงแล้วเนี่ยก็ต้องติดตาม Apink นะคะ ถ้ายิ่งแบบอย่างพี่จ๋าเนี่ยไม่ได้อยู่กรุงเทพค่ะ นี่ต้องนั่งเครื่องบินมานะคะ เพื่อที่จะมาเจอ แล้วมางานที่งาน fan meeting แค่นี้มันฟินไม่ได้หรอกค่ะ มันต้องพักโรงแรมเดียวกันเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่จ๋าอาจจะแบบตอบบ้างไม่ตอบบ้าง เพราะว่า เอ่อกำลังแบบยุ่งๆอยู่ตรงหน้าล็อบบี้เพื่อที่จะดักเจอ Apink นะคะ โอ้ยมันน่าตื่นเต้นมากค่ะบอกว่าคนเยอะมากด้วยค่ะ ทีนี้เอ็มก็เลยมีรูปบรรยากาศในงานค่ะ ที่พี่จ๋าส่งมาให้เอ็มนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูค่ะว่ามันจะประมาณไหนอะไรยังไง ป๊าบนี่ค่ะ พี่จ๋าดูอยู่พร้อมกันใช่ปะ ตอนนั้นพี่จ๋านั่งข้างหน้าเลยปะคะ หรือนั่งแบบแถบๆไหน หรือว่านี่ต้องซูมสุดฤทธิ์ <laughs> ดูแบบว่ามีแบบเป็นเงาหัวคนข้างๆดำๆด้วย นี่ น้องๆทุกคนแบบน่ารักมากอะ น่าเอ็นดู น่าเอ็นดู นี่ค่ะ แล้วก็มีอีกนะ เดี๋ยวเอ็มจะเปิดไปให้อีกรูปรูปหนึ่ง พี่จ๋าส่งมาให้ประมาณสักสี่รูปค่ะ รูปต่อไป รูปต่อไป เนี่ยหาแป๊บ โอ้แต่มันไม่ขึ้นไอ้นี่เลยอะ มันไม่ขึ้นตัวหนังสือของพี่จ๋าเลยอะ เพราะว่าไอ้หน้าจอมันแคปแบบ
มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
เออมันอยู่ข้างล่างอะ ดูดิ กลายเป็นแบบ ตัดหายไปเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะพยายามนะฮะ อ่ะรูปนี้ก่อน ฟรึบ นี่ อ้าว ตัวหนังสือพี่จ๋าหายไปอีกแล้ว ก็ เห็นหน้าโชรงก็พอ แม่ นี่ค่ะ สาวๆ โอ้โห แบบหุ่นเป๊ะมากอะ เอวเป็นเอวอะ นี่คือแบบน่ารักสุดๆ นี่ถ้าได้ใกล้ชิดขนาดนี้นะคะ สุดยอดค่ะ พี่จ๋าได้จับมือด้วยใช่ไหมคะ ไหนพี่จ๋าบอกสิว่าฟินแค่ไหนคะ ได้จับมือใครบ้าง ได้ใกล้ชิดใครบ้าง ให้พี่จ๋าเป็นคนบอก ฟรึบ กรี๊ด กรี๊ดอะไร ถามว่าพี่จ๋าได้จับมือใครบ้าง พี่จ๋ากรี๊ดแล้ว ได้จับมือชงกับโบมี โอ้โห ตายตายตาย คนที่ตัวเองแบบโอชิพอดีนะคะ คนที่ตัวเองชอบมากพอดีนี่เองนะคะ สุดยอดมันฟินมากๆเลยใช่ไหมคะพี่จ๋า บอกความรู้สึกนั้นสิคะ ไม่ล้างมือละ อุยตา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 ย <laughs> พี่จ๋านี่แบบว่าเต็มที่มากนะคะ นอนเลยเหรอ เอ้ยตายละ ตาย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 
ยังนอนไม่ได้
เฮ้ย นอนไม่ได้ ตอนนี้เราต้องรอล็อบบี้ก่อนใช่ไหมล่ะ
อันนี้พี่จ๋าต่อ Wi-Fi โรงแรมหรือเปล่า
พี่จ๋าต่อ Wi-Fi โรงแรมป่ะคะ นี่มีอีกรูปหนึ่งนะคะ ใช่จ้า
พี่จ๋าจะต่อ Wi-Fi วงเดียวกับศิลปินวง Apink ก็ได้นะ
เออ ใช่ พี่จ๋าได้ยินป่ะ พี่จ๋าบอกว่าพี่จ๋าจะได้ต่อ Wi-Fi ในแบบเดียวกันกับที่ Apink ต่อก็ได้นะคะ
อาจจะ
เราใช้ Wi-Fi ที่โรงแรมอ่ะ นี่เราแบบเริ่มมีอะไรที่เหมือนกันแล้วนะเนี่ย โอ้โห บิวสุด <laughs> บิวมาก สุดยอดไปเลยค่ะ พี่จ๋านี่มันแบบ มันใช่มากๆเลยค่ะ น้องๆ พี่ๆ หรือใครทุกคนนะคะ ที่เป็นแบบแฟนคลับหรือว่าชอบศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราแบบไปให้ถึงสุดๆเนี่ยนะคะ <laughs> ต้องแบบนี้นะคะ จัดหนักเข้าไปเลยนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ อุ้ย ดูตามรูปนะคะ อันนี้เป็นรูปบรรยากาศของวันนี้เลยนะ นี่ใช้ พี่จ๋าบอกว่าใช้ Wi-Fi ในโรงแรมอันเดียวกันนี่มันฟินมาก เข้าใจค่ะว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนแบบรู้จัก Apink กันไหมคะ คนไทยน่าจะแบบค่อนข้างที่จะไม่ถึงแบบจำหน้าไม่ได้ก็ต้องเคยได้ยินบ้างแหละ ทั้งเพลงทั้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบจำได้ว่าเอ็มชอบเปิดฟังซีด คือซีดเปิดบ่อยมาก นี่ นิฮงจิน เอพิงกุ วากาลิมัสกะ
わかります。
<laughs> นี่ เอพิงกุ ญี่ปุ่นก็ดังนะ เนี่ยถามเขาอยู่ไม่เห็นมีใครตอบเลย คนญี่ปุ่น <laughs> คนญี่ปุ่นไม่ตอบอะ ไหนนะนะ เห็นนะมันมีอีกรูปหนึ่งมั้ง ส่วนมากคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยตอบ ถ้าเกิดเขาแบบไม่ได้คุยอะ อยากคุยกับเราจริงๆเนี่ยค่ะ เขาจะแอบมานั่งแอบดูมากกว่า
อืมอืม
เดี๋ยวนะ ครบสี่รูปแล้วมั้ง ที่พี่จ๋าส่งมา มีรูปหนึ่งที่แบบเป็นรูปแนวแนวแอบถ่ายอะ อันเนี้ย แบบอยู่ในเงาด้านหลังคนอื่น <laughs> เหมือนรูปแอบถ่ายเลย เอ๊ะน่ารัก ใครเป็นพิธีกรนะคะพี่จ๋า แอบถ่ายทุกรูป <laughs> พี่เจริญเหรอ โอ้โห เจ๊เจริญคนเดิม พี่เจริญแบบน่าอิจฉามากอะ เป็นคนที่แบบ
เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะใช่แล้ว
ใช่ป่ะ
วันนี้เอ็มก็ดูอยู่
พี่เจริญเสร็จงานนั้นปั๊บสองทุ่มไปเซ็นทรัลพัทยาแล้วตอนนี้
สุดยอดพี่เจริญ
ถึงเวทีพอดีสองทุ่ม
พี่เจริญเก่งมาก
ถึงพอดี
<laughs> อยากจะใกล้ชิดกับศิลปินเกาหลีแบบพี่เจริญบ้าง คือแบบศิลปินเกาหลีแทบจะทุกวงแล้วค่ะที่พี่เจริญได้แบบ อะไรนะ เก่งมากจริง ที่พี่เจริญได้แบบว่ามาใกล้ชิดขนาดนี้ สุดยอดนะคะ พี่เจริญไปทันไหมเนี่ย ไม่ ไม่แน่ใจ
ทันถึงสองทุ่มพอดีเป๊ะ
จริงเหรอ เก่งมากอะ
ใช่
สุดยอดเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวนะ มีอีกรูปหนึ่งไหมอะ หรือว่ารูปนี้ก็น่าจะ อ่ะ รูปนี้สุดท้าย แอบถ่ายสุดฤทธิ์ คนญี่ปุ่นคงเห็นแล้วก็แบบงงอะว่าแบบ อุ๊ย อันนี้ไปแอบถ่ายรูปมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เขาให้ถ่ายใช่ป่ะ ใช่ป่ะคะพี่จ๋า เขาไม่ได้ห้ามป่ะ น่าจะให้ถ่ายอยู่แล้ว เพราะมันเป็นงานแฟนมีตติ้งอะ ตื่นเต้นแทนอะ เบนบอกว่าเป็นแฟนคลับพี่เจริญ จริงเหรอ เดี๋ยวฝากบอกจากไปให้ไปบอกพี่เจริญนะคะ ห้าม ตายแล้ว งั้นเราไปเอารูปลงงั้นเราเปลี่ยนดีกว่า ตาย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  จี้ กาดคุมเข้มมาก จริงเหรอ โห สุดยอดค่ะ พี่จ๋าเก่งมากถ่ายรูปมาได้นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะฟ้องร้องพี่จ๋าก็เข้าไปที่ <laughs> เข้าไปที่ เข้าไปที่ Twitter ค่ะ จางจากโกะค่ะ จากรูปเมื่อกี้นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เอ็มจะให้ดู อู้ตายแล้ว ต้องเป็นกระดาษแล้วมั้งเนี่ย อุตส่าห์จะพิมพ์ให้ รูปจากพี่จ๋านะคะ ก็ jangjako J A N G J A K O ค่ะ เข้าไปตาม Twitter พี่จ๋าได้นะคะ ก็จะมีชงกับโบมีค่อนข้างเยอะมาก ไม่ค่อยลำเอียงเท่าไหร่ค่ะ ก็พี่จ๋าก็เลือกปฏิบัติกับคนที่พี่จ๋าชอบนั่นเองค่ะ <laughs> ชัดเจนไม่ต่างกับตอนที่กู้ กู้กับแฮม พี่จ๋าก็ถึงกระทั่งแบบว่ามีป้ายเฉพาะเลยนะคะ สุดยอดเลย <laughs> ขำๆนะพี่จ๋า ตอนนี้พี่จ๋าอยู่ล็อบบี้อยู่ปะคะ ยังอยู่ล็อบบี้โรงแรมอยู่ปะคะ ตอนนี้เริ่มพี่จ๋าเริ่มหายไปแล้วค่ะ สงสัยจะต้องไปตามกรี๊ด สภาพบรรยากาศตรงหน้าล็อบบี้โรงแรมที่กำลังรอ Apink เนี่ยมันน่าจะต้องแบบตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ทุกคนคงแบบใจจดใจจ่อแบบคันนี้ใช่ไหม มาแล้วใช่ไหม อะไรอย่างนี้แน่ๆ ดูสิ หายไปแล้วค่ะ <laughs> หายไปแล้วอะไหนน้องเบนบอกน้องเบนไม่ได้อินอะไร Apink มาก ทำไมน้องเบนแบบไปทุกที่เลยอะ น้องเบนบอกว่าพี่จ๋าลากไปจริงป่ะคะ หรือจริงๆแล้วน้องเบนก็ชอบเหมือนกันแต่แบบไม่แสดงออกอะไรเงี้ย <laughs> วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าชีวิตมาฟังเกี่ยวกับเรื่องติ่งเกาหลีนะคะ สุดยอดมากค่ะ ไม่ว่าจะติ่งน้อยติ่งใหญ่เนี่ยก็มาฟังได้นะคะ อัปเดตได้ จริงๆ เอ็มเป็นคนที่แบบก็ก็ชอบศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบคอยหาแบบ YouTube ดู ติดตามผลงานทาง YouTube มากกว่า แล้วก็ Twitter อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีแบบถ้าเขาพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราจะแบบพอแบบแปลออกบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่น้อยค่ะแบบบางทีคันจิเยอะเราก็แบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบเป็นภาษาเกาหลีมานี่คือมึนแบบ เหมือนแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย ต้องแบบรอคนไทยจาก Twitter คนไทยช่วยแปลมาอีกทีนึงอะไรอย่างงี้ ประมาณนั้นน่ะ ตื่นเต้นมากอะไรนะ ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะ ปุ่มพิมพ์หาย อ้าว หายไปไหนเนี่ย <laughs> โอเค ทุกคนก็ได้ข่าวคราวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนะคะ ว่ามีแบบคนที่ชอบ Apink มากๆ ก็คืออย่างพี่จ๋าเนี่ยค่ะ ที่เอ่อไปไปได้ใกล้ชิดอย่างวันนี้ fan meeting ก็ได้จับมือของศิลปินที่เขาชื่นชอบด้วยนะคะ โชกับโบมีนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ได้มาพักโรงแรมเดียวกัน ได้ใช้ Wi-Fi เดียวกันกับของแบบ Apink มันฟินมากค่ะ แค่นี้รู้สึกว่าแบบเราได้ทำอะไรร่วมกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่จ๋าต่อไปนะคะว่าจะได้เจอ Apink ตัวเป็นๆอย่างใกล้ชิดที่โรงแรมหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็อะไรนะ ฟินๆ <laughs> ฮ่า